โอ้ย4 เท่า เอาแล้ว เปิดเลยนะ เปิดเลย คิดโป๊ะ และนี่คือบทลงโทษที่เดือดที่สุดครับผม โอเค เอาละครับตอนนี้ครับอุปกรณ์ที่เราเฝ้าฝันก็มาถึงแล้วครับ แต่เราขอไม่พูดดังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกวนทาง Epic Time เขาถ่ายคลิปก่อนนะครับเฮ้ยนี่เรา spoil นี่แล้วมีอะไรอีก
ฮะ
อ๋อ ใช่พื้นไม่สะอาดไม่ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันนะตอนนี้จะได้ยินเสียงเจาะแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืออะไรครับไป
ทางนี้
นี่แหละครับอุปกรณ์ของเรานะครับนั่นก็คือโต๊ะรับประทานอาหารครับผม ไม่ใช่ครับผมอันนี้เป็นโต๊ะอะไรครับพี่
โต๊ะพูลโต๊ะ billiard ครับ
โต๊ะพูลโต๊ะ billiard เรียกว่าโต๊ะพูล 4 in 1 ได้ไหมครับ
ใช่ 4 in 1
ซึ่งมันจะมีพูลแล้วก็
แอร์ฮอกกี้
แอร์ฮอกกี้
โต๊ะปิงปอง
โต๊ะปิงปอง
แล้วก็ไว้โต๊ะอาหารโต๊ะ
โต๊ะอาหารโอ้โหครบเลยเริ่มจากโต๊ะอาหารก่อนนั่งกินก้องกันสักหน่อยโต๊ะต่อ ไม่ใช่ถ้าสนใจโต๊ะสไตล์นี้ติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ก็ที่เว็บไซต์ Pool Billiard Store นะครับ www.poolbilliardstore แล้วก็ add Line add ก็ได้ก็ @poolbilliard ครับ
ครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่เขาประกอบโต๊ะให้เสร็จแล้วเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงและเปลี่ยนหน้ายังไงได้บ้างครับรอชมครับ สวัสดีครับพบกับพวกเราอยู่ไม่นิ่งนะครับจริงๆเรามีคลิปข้างหน้าไปแล้วล่ะครับแต่ตอนนี้ครับมีแมนกับเทพที่ยังไม่รู้และก็ต่างยังไม่รู้นะครับว่าเรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์เขาแล้วเราจะมาเรียกพวกเขากันเลยดีกว่าครับไปดูว่าสิ่งที่เราเอามาเซอร์ไพรส์นั้นมันคืออะไร
ไม่น่าเซอร์ไพรส์ได้ยินขนาดรู้
แมนเท่พี่มีเซอร์ไพรส์มาให้
เซอร์ไพรส์ ได้กินพิซซ่า
พี่มีเซอร์ไพรส์ครับวันนี้บอกเลยว่าจัดสรรมาอย่างดีโอ้ยเอามันออกไป
แต่สั่นไม่อย่างดีนี่หนังสือปะ
ทำไมครับ
สั่นเนี่ย
เราไปดูเซอร์ไพรส์ของพี่กันเลยดีกว่าครับมันอยู่ข้างบนครับตามพี่มาครับผมนี่พี่มีมาเซอร์ไพรส์เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือโต๊ะอเนกประสงค์ของเราครับผม
ไม่เชื่อหรอกนั่งให้ดูดิ
ถ่ายเกมโชว์ไหมเนี่ย
อุ้ยเสียงเปลี่ยน ไหนไปดูดิอะไร
เอาดีๆเอาดีๆจริงๆอ่ะตอนแรกเราเซตไว้ตรงนี้แต่ทีนี้อ่ะกลัวฝนมันจะตกก็ต้องเอาไปข้างใน
แล้ว ตกแล้วแหละแล้วมันคืออะไร
เข้าถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรไปเข้ามาครับผม ไปเรามาดูกันดีกว่าครับนี่ครับผม
คืออะไร
เขาเรียกว่าโต๊ะ 4 in 1 นะครับเป็นโต๊ะพูลนะฮะวันนี้มานำเสนออย่างแท้ทรูนะครับอันนี้เขาเรียกว่าโต๊ะพูล 4 in 1 ครับผม
ของ Epic Time เขาเปล่า
ไม่ใช่ของพวกเราเนี่ยดูสติ๊กเกอร์ดิ ขโมยแปะหรือเปล่า เรามาติดสร้างความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
อันนี้เราได้สปอนเซอร์เหรอ
เราได้สปอนเซอร์มาจากที่นี่ครับ ชัดแล้วครับผม
ผมนึกถึง13เหรียญยังไงไม่รู้จำได้นะ
เชิญครับผม
ร้านอาหาร 13เหรียญ
นี่ครับผมเราได้สปอนเซอร์มาจากที่นี่ครับ
โอเคผมขอดูหน่อย
อยากเห็นแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าโต๊ะเรามีอะไรบ้างครับ
อยากเห็นอ่ะ
ว่าเปิดมาทางนี้เปิดมาทางนี้เรียกเปิดมาทางนี้
สรรพคุณ 4 in 1 มาเปิด
ผมเปิด
นะ